ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย
สามห้าสอง ครับ ประตูเป็นสรุตณศรีนะครับ แนวรับสามคน เดนิส
เกมที่ผ่านมา ส่วนบริเตโลนั้นชนะไปแล้วหนึ่งเกมครับแต่ว่าตอนนี้เกมที่ดากอนโซล่าพาร์คจังหวัดราชบุรีครับเปิดฉากแล้วนะครับเจ้าถิ่นราชบุรี เอฟ ซี ใน เอ็น จี ว่า ขออภัยจังหวะนี้เป็นซีโอครับซีโอยิงลูกนี้บอลโด่งข้ามคานออกไปครับ ครับส่งสัญญาแล้วครับ จักรพันธ์เปิดโด่งอย่ามาลูกนี้ได้มงแล้วเป็นประตูหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอาจนได้ครับเจ้าถิ่นครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นี่ผมบุกอยู่พักใหญ่ครับแล้วสุดท้ายมาจบที่คนนี้ครับ
มาที่ศีรษะขึ้นเทคแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับเพราะว่าที่หน้าประตูไม่มีใครแล้วครับ บังคับให้ตรงกรอบแล้วก็หม่งสบายๆครับโอ้ขึ้นสูงกว่าเยอะเลยครับจังหวะนี้ หนึ่งศูนย์ ครับราชบุรีออกนำไปแล้ว
คงด้วยครับสปีดมาลูกนี้ของซีโอครับพาบอลมาในกรอบเขตโทษมองหาเพื่อนอยู่แล้วไหลด้วยซ้ายแล้วไปลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเอ็นจีว่า ถึงราชบุรีแล้วบอลเปลี่ยนยาวมาแล้วโอ้โหแม่นมากครับจังหวะนี้แล้วขึ้นกำลังมาจะยิงไหมยิงลูกนี้โอ้โหแต่ว่าไปติดบล็อกไอแซคฮอนนี่ครับจักรพันธ์แก้วพรมได้ลูก
ยาวขึ้นมาครับ
มง ตั้งมาแล้วบอลตกพื้นอ่ะแม็กอ้าวจักรพันธ์แก้วพรมจังหวะนี้เอาหันมาเจอบอลพอดีแล้วตวัดเข้าไปครับสองประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่ยี่สิบเก้าครับราชบุรีออกนำ
หม่งคืนให้ ทางสรุตณศรีครับแต่หม่งแล้วสั้นไปจักรพันธ์ก็กระดกหนีหายเลยครับ
ถือว่าจังหวะนี้โชคดีของจักรพันธ์ด้วยครับเนี่ยจังหวะมงแล้วหาบอลไม่เจอแล้วหันมาอีกทีนึงอ่ะเจอลูกบอลพอดีครับแล้วตวัดเท้าเข้ามา
ครับ จะเปิดนะครับ
เอกชัยเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วโอ้โหชกออกมาครับกำพลโอ้ตรงกรอบด้วยครับเหมือนจะยิงมาเลยครับคืนมาที่จักรพันธ์จักรพันธ์มองหาเพื่อนแล้วเปิดกลับมาตรงกลางแถวนี้ไม่มีใครครับแล้วลองยิงปัดไว้ได้ครับโอ้โหยิงเต็มข้อ จักรพันธ์แก้วพรมแล้วเป็นเกียรติศักดิ์ที่เปิดปัดมาลูกนี้มงเช็ดมาได้แล้วจะยิงซ้ำยังได้อยู่แล้วยิงอีกครั้งหนึ่ง โอ้มองหาเพื่อนแล้วเปลี่ยนไปซ้ายเลยครับที่จักรพันธ์แก้วพรมพักอกไว้ก่อนจักรพันธ์แก้วพรมมีตัววิ่งด้านซ้ายแต่ว่าลูกนี้ปั่นยิงเองแต่ว่าบอลไปตรงกรอบให้ลุกขึ้นมาครับแต่ว่าสุดท้ายบอลได้อยู่ที่เทโรแล้วพามายิงด้วยซ้ายลูกนี้หมอนไม่ตรงกรอบครับ จักรพันธ์ไล่ เกียรติศักดิ์แล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โหบอลโอ้โหได้มงครับของเมเดเทกิ โชติพัฒน์ตัวสำรองเพิ่งลงมาครับแล้วโอ้โหจิว่าเบิ้ลมาลูกนี้ ได้ยังไงครับซิโอแล้วพุทธศิลป์ว่ายังไงครับไม่ได้ว่าแล้วครับชี้ไปที่เตะแบ็กออกมา
ตรงนี้เจ้าตัวฟ้องเลยครับว่าเจอบาทาครับ จิโอนี่ซิโอดูจังหวะให้มาเบิ้ลตรงนี้แล้วดูดึงจังหวะครับ โอ้โหเก่าจริงๆครับคือมุมยิงหมดแล้วนะครับแต่ว่าดูตรงนี้ครับ
อืม
มุมมีชัดเจนแน่นอนว่าจะโดนไม่โดน โอ้โดนเต็มๆเลยครับ
เดี๋ยวมีเอาครับผู้ตัดสินก็จะพูดบอกมาแล้วนะครับแล้วดู วี อาร์ แล้วชี้ไปจุดโทษครับราชบุรีได้จุดโทษครับ สิทธิ์ให้สัญญาแล้วนะครับแล้วก็จักรพันธ์แก้วพรหม กำลังจะดวลกับซอรุสแล้ววิ่งมาลูกนี้ยิงโอ้โหไปคนละทางเลยครับสามประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่หกสิบสองจักรพันธ์แก้วพรหมครับทำประตูให้ราชบุรี เอฟ ซี เจ้าถิ่นครับหนีโปลิศเทโร เอฟ ซี เป็นสามประตูต่อศูนย์ครับ
นิ่งจริงๆนะครับ ดูครับพอเห็นขยับปุ๊บก็วางเท้ายิงไปคนละทางเลยครับ ยังคงเป็นจอมทัพเป็นหัวใจสำคัญของราชบุรีมาตั้งแต่ซีซั่นก่อน
อย่างได้อยู่ครับโอ้โหทำได้สวยเลยครับเป็นชีวาแต่บอลพาในกรอบเขตโทษพาไปเขตโทษแล้วโดนดึงอีกแล้วแล้วผู้ตัดสินยังไงครับ แล้วก็เป่าเป็นจุดโทษเลยครับ ว่ารับหน้าที่สั่งงานวิ่งเหยาะๆแล้วแปรลูกนี้โอ้โหไปถูกทางครับแต่ว่าบอลโด่งครับตรงตะข่ายเข้าไปครับนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ดนะครับราชบุรี เอฟ ซี ครับ
สโมสรครับบอกว่าเอ็นจีว่าจะยิงได้ประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสอง ประตูครับตอนนี้ก็นับหนึ่งได้แล้ว จังหวะ ยิงโอ้โหถือว่าเฉียบคมมากๆนะครับ ทิศทางน้ำหนัก
ตอนนี้ก็น่าจะขยับตัวสำรองสำรองให้ได้ลงสนามมากขึ้นแล้วครับโค้ชอ้นแต่ว่ายังมีพอมีเวลาครับจังหวะนี้สยามพาบอลมาในกรอบเขตโทษสยามจับยาวไปแล้วหล่นสไลด์ลูกนี้ผู้ตัดสินชี้ยังไงครับให้เตะมุมครับ
คือจังหวะนี้เนี่ยโดนบอลชัดเจนนะครับงานสกัดของทางอดิศรพรหมรัก จะโดนบอลก่อนนะครับแต่ก็อาจจะมีไปปะทะกับทางสยามบ้างแต่ว่าจับเนี่ยจังหวะแรกเนี่ย เนี่ย
โอ้โห
มาโอ้โห
นี่ก็ ไม่โดนบอลเหมือนกันนะครับอดิศรครับ
ครับ
โอ้โห
ไอสองอาจจะมองว่าสยามเนี่ยจะพุ่งนะครับเขามองอย่างนั้น
ครับ
โอ้
อืม แต่ว่ายังไงก็มี วี อาร์ ครับ
ครับ
แล้วขอเช็ค วี อาร์ ครับอืมผู้ตัดสินครับ คุณชภูมินี่ครับดูภาพช้าอีกครั้งครับโอ้โหลูกนี้
โอ้โห
นี่บอลไปแล้วครับนี่ครับ คุณชภูมิมีเสรีชัยครับดูสัญญาณแล้วชี้เป็นจุดโทษครับอืมเอาครับโปลิศเทโร
อืม
ลุ้นอยู่กับวูกึนยองวิ่งมาแล้วนี้ยิงเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อสี่ครับนาทีที่แปดสิบสองครับโปลิศเทโร
ช็อตนี้โอ้วิ่งมายิงก็ถือว่า นิ่งนะครับเลือกมุมแล้วก็วางเท้าแปร ไปคนละทางเลยครับทางกำพลปฐมอัครกุลครับ
ไม่มีธงครับบอล speed มาแล้วครับเอ็นจีว่าเอ็นจีว่าพาบอลกรอบเขตโทษแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับห้าประตูต่อหนึ่งนาทีที่แปดสิบห้าครับจาก เอ็น จี ว่าจ่ายมาของสุภกรแล้วไฟพาบอลมาไฟสับขาแล้วยิงเลยแล้วลูกนี้ตรงตะข่ายครับโอ้โห หกประตูต่อหนึ่งครับจากไฟโบเกียครับนาทีที่เก้าสิบบวกสี่ครับโอ้โห
จับบอลล่าตามสูตรตามสเต็ปเลยครับนี่ลูกซ้อมเลยครับโยกเข้าในแล้วปั่นมาโอ้เสาไกล เสียบหน้าต่างเสาสองเข้าไปเลยนะครับ จังหวะพอไปถอยเปิดพื้นที่ยศศักดิ์ชวนะ คือเป็นตัวรุกอยู่แล้วครับพอจะมาเล่น
เอเนสโตเปิดคอสมานะครับเขตโทษแล้วได้มงวุกินยองยังได้อยู่กับแถวสองยศศักดิ์ยศศักดิ์ยกมากับพลปัดไว้ได้แล้วตามมาประกบชภูมิมีศรีเดชาเป่าจบเกมการแข่งขันแต่ว่าในสนาม ปาร์คกับบาโบไม่ยอมครับแล้วสุดท้ายโดนใบแดงครับปาร์คอ้าวแล้วโดนใบแดงทั้งคู่นะครับ เทโร เอฟซีไปหกประตูต่อหนึ่งครับ
หกประตูของราชบุรีก็มาจากทางจิโอนิซิโอนะครับนาที เอ็น จี ว่านาทีเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ เอ็น จี ว่าอีกลูกหนึ่งนะครับนาทีแปดสิบห้าแล้วก็ปิดท้ายด้วยทางไฟโบเกียนาทีเก้าสิบบวกสี่นะครับส่วนทางโปลิศเทโรได้ประตูจากวูกุนยองนะครับนาทีแปดสิบ
รีโว่ไทยลีกนะครับวันนี้ก็จบเกมไปแล้วครับราชบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะโปลิศเทโร เอฟซี ไปได้หกประตู
ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย